ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็มาแวะ ทีมงานรุสลันโยธานะครับ กับดีทูนะครับที่ผมถ่ายคลิปก่อนให้ชมนะครับบุกเบิกนะครับทำตลิ่งนะครับตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ ทางด้านฝั่งนู้นก็เสร็จไปแล้วขั้นนะครับทำคานนะครับแล้วก็ขั้นแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนู้น มาย้ายอยู่ฝั่งนี้ต่อนะครับ ฝั่งนู้นผมก็ไม่ทันได้ถ่ายนะครับไม่ค่อยมีเวลามานะครับ พอเวลาว่างก็รถก็ไม่ทำงานอีกนะครับมาไม่ตรงกันนะครับ วันนี้ก็ทำงานนะครับตรงกันก็เลยถ่ายให้ชมสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เขากำลังจัดระเบียบนะครับเพื่อจะทำคานนะครับไม่งั้นก็จะวาง คานไม่ได้ครับจะวางแบบนะครับ เลยต้องเอาดินถมมานะครับเทเพิ่มนะครับทำเป็นนะครับดูครับ อันนี้ก็กำลังจัด อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอ10 ล้อมาอีกคันนึงครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะครับ ถมดินตรงนี้ครับประเดี๋ยว อีกไกลอีกครับถึงฝั่งนู้นนะครับ นะครับตอนนี้ก็10 ล้อก็มานะครับเทดินถมอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็วิ่งจาก บ่อมาตรงนี้ก็ประมาณ3 กิโลนะครับ วิ่งอยู่ประมาณ 4-5 คันอยู่ครับเมื่อกี้ถามกับโชเฟอร์อยู่นะครับ รถที่บ่อก็เป็นฮิตาชินะครับตักอยู่นะครับ ZX 5G นะครับ200ครับ 5G อ๋อมีการเคาะด้วยนะครับ ติดอยู่ด้านบนอีกนะครับ หนึ่งคันรถนะครับยังไม่พอนะครับ ต้องใช้อีกนะครับ ประมาณ3 คันนะครับที่หนึ่งครับ ลงนะครับ อันนี้ก็ชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่านะครับ 7,400 นะครับได้นะครับรถโอ้ ใหม่อยู่นะครับ สภาพก็ดีอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ทันกลับไปล้างนะครับ รถใช้งานอยู่ตลอดนะครับ อยู่หน้างานนะครับ เรากำลังกวาดอยู่นะครับ ดูครับนี่เป็นขี้เลนเลยนะครับโคลนนะครับ ก็ทำไว้กั้นน้ำนะครับ แล้วก็จะเอาดินถมนะครับ โยนเข้าไปนะครับ แทนที่นะครับ อันนี้ก็เป็นเสาเข็มครับที่ยึดคานนะครับ ไม่ให้ ออกมานะครับ นี่ก็ต้องใส่เหล็กอีกครับเหล็กหุ้นนะครับ เข้าไปอีกครับเป็น คานเกาะของปูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ สั่นสะท้านนะครับ โอ้เสียงใบแท็กกรอบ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  ชอบมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแวะใหม่นะครับ ถ้าว่างนะครับสัปดาห์หน้านะครับ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ